สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนทำวิวาห์ล่มสอนเจ้าสาวเล่นตัวจนเป็นเรื่องเจ้าบ่าวปาดอกไม้ทิ้งไม่แต่งแล้วเรื่องราวงานแต่งงานในมณฑลเสฉวนประเทศจีนที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมสร้างความฮือฮาให้กับสังคมออนไลน์เมื่อเจ้าสาวเลือกที่จะเชื่อฟังเพื่อนสนิทที่นั่งข้างๆขู่เอาสินสอดจากเจ้าบ่าวเพิ่มในวันแต่งงานสุดท้ายเรื่องจบลงอย่างอัปยศตามรายงานพบว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวรักกันมานานหลายปีทั้งสองผ่านเรื่องราวร้ายดีมาด้วยกันอย่างมากมายเจ้าบ่าวทำงานหนักเพื่อมีเงินมาจัดงานวิวาห์สุดอลังการครอบครัวของเจ้าบ่าวใช้เงินไปเป็นจำนวนมากเพื่อจัดงานเลี้ยงแขกจำนวนมากได้รับเชิญให้เข้าร่วมแสดงความยินดีทุกคนต่างอวยพรให้ทั้งคู่มีชีวิตที่ราบรื่นและเต็มไปด้วยความสุขรถแต่งงานของครอบครัวเจ้าบ่าวจอดเรียงเป็นแถวยาวเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเตรียมงานแต่งงานอย่างระมัดระวังมากแค่ไหนเจ้าบ่าวถือดอกไม้ไปเปิดประตูต้อนรับเจ้าสาวอย่างสุภาพอย่างไรก็ตามเจ้าสาวยังนั่งนิ่งอยู่ในรถไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆเจ้าบ่าวเมื่อเห็นดังนั้นก็งงมากเขาจึงถามเจ้าสาวเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จู่ๆเพื่อนที่นั่งข้างเจ้าสาวก็พูดขึ้นมาก่อนว่าอย่าเพิ่งลงจากรถวันนี้เป็นวันสำคัญของเพื่อนรักฉันอยากพูดอะไรนิดหน่อยเพื่อนรักของฉันคงไม่ยอมแต่งงานง่ายๆหรอกครอบครัวของคุณต้องแสดงความจริงใจคุณต้องให้เงินเธออีก สองแสน หยวนหรือประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทมิฉะนั้นเธอจะไม่ยอมลงจากรถเมื่อได้ยินเช่นนี้ในตอนแรกเจ้าบ่าวคิดว่าพวกเธอล้อเล่นเพราะครอบครัวทั้งสองฝ่ายได้มีการเจรจาตกลงเรื่องพิธีวิวาห์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าสาวจะเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายได้อย่างไรแต่เจ้าสาวยังคงนั่งนิ่งไม่ยอมขยับเจ้าบ่าวเริ่มเข้าใจว่าเพื่อนสนิทของเธอคงพูดเป่าหูมาตลอดทางอย่างไรก็ตามเขายังคงพยายามระงับสติอารมณ์และเตือนเจ้าสาวให้ลงจากรถโดยเร็วเพราะมีแขกรออยู่โดยคิดว่าตราบใดที่เจ้าสาวลงจากรถไปเข้าพิธีตอนนี้เรื่องที่การวางแผนการเรียกเงินเพิ่มเขาก็จะปล่อยมันไปเพราะเพื่อนเจ้าสาวของเธอไม่ใช่เจ้าสาวของเขาสิ่งที่เธอพูดเขาจะไม่เก็บมาใส่ใจให้รู้สึกแย่แต่ที่น่าแปลกใจก็คือเจ้าสาวยังคงนั่งนิ่งไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยเห็นแบบนี้แล้วเจ้าบ่าวก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมคนรักซ้ำๆเพราะสังเกตว่าบรรยากาศเริ่มตึงเครียดแต่ในเวลานี้จู่ๆเพื่อนของเจ้าสาวก็พูดขึ้นมาอีกว่าคุณต้องให้เงินเธอสักสองแสนหยวนเพื่อลงจากรถญาติที่เข้ามาดูเหตุการณ์ก็แนะนำให้เจ้าสาวรีบลงจากรถแต่ทันใดนั้นเธอพูดคำที่ไม่คาดคิดว่าอย่าแตะต้องฉันทัศนคติของเธอทำให้เจ้าบ่าวโกรธเขาจึงถามเธออีกครั้งด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าคุณจะลงจากรถไหมแต่เธอยังคงไม่เปลี่ยนท่าทีและโต้ตอบกลับมาว่าคุณไม่ได้ยินเหรอที่เพื่อนรักของฉันบอกถ้าวันนี้คุณไม่ให้เงินฉันอีกสองแสนหยวนฉันจะไม่ลงจากรถเมื่อได้ยินดังนั้นเจ้าบ่าวก็ระงับความโกรธไว้ไม่ไหวอีกต่อไป เขาโยนดอกไม้งานแต่งงานลงบนพื้น แล้วพูดกับเจ้าสาวว่า งั้นเธอแต่งงานไปเองนะ แล้วก็เดินจากไปไม่หันกลับมามองอีกเลย เรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์บนโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้ชาวเน็ตต่างฮือฮา หลายคนบอกว่าสถานการณ์นี้เจ้าสาวคิดผิด เธอไม่ควรฟังเพื่อนสนิทของเธอ จนทำให้เจ้าบ่าวลำบากใจในวันแต่งงาน โดยคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า เพื่อนสนิทคงคิดว่าการให้เงินจำนวนมากเป็นการเพิ่มมูลค่าให้เพื่อนรัก เจ้าสาวก็เชื่อฟังเพื่อนสนิทของเธอเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงลองใจทดสอบเจ้าบ่าว แต่สถานการณ์ที่เจ้าบ่าวโยนดอกไม้งานแต่งงานทิ้ง อาจไม่ได้อยู่ในความคิดของพวกเธอ และท้ายที่สุดเธอก็ทำลายงานแต่งของตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ